ทีมจักรพันธ์นายกคนเดิมก็ได้หมายเลขสองเช่นกันนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ทีมคุณทีมนะทีมทีมสองคนครับ ถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับแฟนคลับของเรานะครับ
จบ
ขอขยับมาที่กว้างๆหน่อยนะครับเบียดเสียดกันนะครับขยับออกมาหน่อยนะครับ
ไปกันไปกันคนเลย ไม่งั้นนะเดินไม่ได้นะ
เปิดทางหน่อยนะครับเปิดทางหน่อยนะ
ขยับมาให้ขยับมาหลังขยับมาหลัง
ขยับมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วรับนโยบายด้วยนะคะ
พี่จิมเบอร์สองด้วยนะครับ นายกจิมเบอร์สองสจก็เบอร์สองนะครับทุกเขตนะครับ
ตอนนี้อยู่สวนหลวงรเก้านะคะ
เบอร์สองแล้วเบอร์สองแล้วชูนิ้วเลยเบอร์สองด้วยนะครับชูนิ้วนะครับเบอร์สองนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเปิดทางหน่อยครับเดี๋ยวเราเดินเดิน
ขออภัยนะครับขอ
เปิดทางหน่อยนะคะ
เดินไปถ่ายไปได้เลยครับขออภัยด้วยมีเวลาไม่มากนะครับวันนี้มาเป็นโหมโรงมาเป็นน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยววันจันทร์กลับมานครนายกอีกทีหนึ่งครับวันจันทร์กลับมานครนายก
นะครับ
เปิดช่วยเปิดทางหน่อยค่ะ
นายกจิมเบอร์สองสจเบอร์สองทุกเขตนะครับ
หมายเลขสองนะ
ตั้งศรีนาวาเบอร์สี่ครับ
นะครับวันจันทร์
ช่วยเปิดทางหน่อยนะคะ
เชิญชวนทุกคนมาพบปะกันยาวๆนะครับ
ฝากนายกจิมเบอร์สองนะครับสจเบอร์สองนะครับ
location ที่ไหน
คุณจิมครับเอ่อคุณจิมครับแฟนคลับเอาน้ำมาให้ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เอาเดินเอาน้ำเลย
กาแฟส้มครับ
ฝากนายกจิมเบอร์สองนะครับ
นครนายกนะครับต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่เดินไปถ่ายไปได้ไหมจ๊ะ โอเคมีเวลา ยี่สิบนาทีเพราะว่ายังไม่ได้เดินไปไหนเลยครับธุระเข้าไปข้างในนะครับ
เปิดทางหน่อยนะคะเปิดทางหน่อยนะคะ
พี่เข้ามาแล้วเดี๋ยว
เปิดทางหน่อยนะคะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเราไปเจอกันที่ ตลาดนัดศรีเมืองนะครับตลาดนัดศรีเมืองนะครับวันจันทร์เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกลับมานครนายกกลับมาย้ำมาซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง จังหวัดนี้เราต้องชนะเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องให้นายกจิมได้ไปต่อนะครับคราวที่แล้วชนะมา หกหมื่นกว่าคะแนนขอให้นายกจิมได้ไปต่อประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด เดี๋ยววันจันทร์ที่ กลับมาอีกที ครับไม่ได้นะครับ ขอไปด้วย เดินไปถ่ายไปได้เลยนะครับ ของเรารักประชาชนพรรคก้าวไกลหมายเลขสองนะครับ
เลขสองนะครับ
พรรคส้มสีสอง
อันนี้นะคะคือมวลชนนะคะที่ตลาดสวนหลวงรเก้าจังหวัดนครนายกนะคะ แม่ยังไม่ได้ขาย แบบทางเลย
ปัจจุบันครับนายกอบจ ที่ท่านชื่นชอบนะครับคุณจิมคุณจิมนะครับนายกจิมของเรา
ขอ ขอขอทางนิด
อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้
วันจันทร์ที่
เดี๋ยวผมกลับมาอีกหนึ่งครั้งวันจันทร์ที่ตลาดนัด
สีเมืองครับตลาดนัดสีเมือง
ตลาดนัดสีเมืองนะครับตลาดนัดสีเมืองวันจันทร์ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมว่าเดินช้าได้แล้วครับยี่สิบนาทีสบายๆแล้ว โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับพวกเราขออนุญาตเข้าพื้นที่แล้วก็ให้ทีมงานเอาโบชัวเข้าแจกได้เลยครับฝั่งซ้ายคนหนึ่งฝั่งขวาคนหนึ่งเอาโบชัวแจกได้เลยจ้า
ฝั่งนี้เลย
ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหน สนใจอยากได้นโยบาย แวะเข้ามาเอาโบชัวจากเราไปได้เลยนะครับนะถ้าอยากเจอกันนานๆ
เลขสอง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 ครับเลขสองเลขสอง
สูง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 ครับเลขสองสูงสูงนะ โอเคสูงสองสูงสูงนะจ๊ะ โอเคไหลมา
เดินหน้ามาเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาครับมาครับ
ได้แล้ว
เดินหน้า
นะครับนายก
ไม่ที่วันที่สิบเจ็ดปราศัยใหญ่นะคะ
สจเบอร์สองนะครับ
ทีมงานนครนายก มาค่ะทุกคนฟังจากเสียงนะคะไว้ใจได้
เบอร์สองนายกจิมนะครับสจก็เบอร์สองนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอขยับเลยนะครับขยับเดินหลังนะครับสื่อมวลชนขยับถอยหลังเลยนะครับ ได้เดินได้นะครับ
บอกอีกยี่สิบนาที พอแล้วนี้จะไปงานอื่น
ตอนนี้นะคะคุณทิมพิธานะคะกำลังช่วยคุณจิมจักรพันธ์นะคะว่าที่ ว่าที่สมัครนายกอบจหาเสียงอยู่ที่ตลาดสวนหลวงรเก้าจังหวัดนครนายกนะคะ
บอกรู้ว่ามีเวลาพูดนะ
เออยันมีอะไรดีเลย โอกาสมาไม่มีใบปล่อย
ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับพวกเรานะครับ เลือกตั้งนะเลือกตั้งนายกอบจฝากพ่อแม่พี่น้อง
ชมบรรยากาศนะคะ ว่านครนายก
เดี๋ยวช่างภาพ
ถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรา
เดินนะคะ
โอเคต้อง
ถ่ายเสร็จแล้วขยับนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วขยับเดินหน้าหน่อยนะคะ
ทางแถวหน้าเดินไปแจกล่วงหน้าเลยบอกว่าพรรคประชาชนมาแล้วพรรคประชาชนมาแล้ว ข้างหลังก็แจกตามไปนะ
ไปต่อ ไปต่อเลยไปต่อไปต่อไปต่อ ขอทางให้มอเตอร์ไซค์ออกหน่อยค่ะ
ขอทางให้มอเตอร์ไซค์ออกหน่อยนะครับหลบทางหลบทางรถนิดนึง อ่า
นี่นะคะนี่ เอฟ ซี นะคะ
ขอขยับอีกสักสิบเมตรยี่สิบเมตรครับของเราเดินสุดตรงนู้นใช่ไหม
ฝั่งนี้ขยับให้มอเตอร์ไซค์ออกเลยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกที่เคารพรักครับผมพิธาพิธาวันนี้มากับนายกคนปัจจุบันนะครับนายกจิมหมายเลขสองครับหมายเลขสองทำงานมาแล้วสี่ปีต้องให้เขาทำงานต่อไปให้เขาสานฝันให้ชาวนครนายกได้เป็นจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้นายกจิมจักรพันธ์ได้มีโอกาสทำงานต่ออีกสี่ปีพ่อแม่พี่น้องเคยไว้ใจเขามาแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วกว่า หกหมื่น คะแนนเคยไว้วางใจพรรคก้าวไกลมาแล้วกว่า หกหมื่น คะแนนถ้าพ่อแม่พี่น้องทำให้สำเร็จเหมือนอย่างที่เคยทำมาสองครั้งกาหมายเลขสองเน้นๆกาหมายเลขสองยังยัง กาหมายเลขสองให้เต็มที่ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ได้ครับถ่ายเลยมาเลยครับ ยกเว้นว่าทำให้รถติดหรือเปล่า ถ้าทำให้รถติดอยู่ต้องขออภัยนะครับถ้าให้ประชาชนเดินไม่ได้ จริงๆนี่ ต้องอยู่ไหน เอาอยู่ที่แม่ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณลูกนะครับ ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเราค้างอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยหน้าร้านก็จะไม่มีลูกค้าเข้าได้นะครับก็เลยเดี๋ยวต้อง ถ่ายไปขยับไปนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าร้านได้ เราหาเสียงก็ยังมีความรับผิดชอบนะครับถ้าไปบางร้านไหนนานเกินไปนะครับจะรีบเดิน จะรีบเดินออกมานะครับตอนนี้ฝั่งขวาด้วยครับจากพิธากับนายกจักรพันธ์นะครับนายกอบจ ตัวจริงเสียงจริงนครนายกนะครับเคยลง ขอออกเลยนะ ด้วยตัวของเขาเองมาแล้วสี่ปีตอนนี้มาประสานพลัง กับพรรคประชาชนครับมาประสานพลังกับพรรคประชาชนพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของนครนายกเป็นการประสานพลังกันอย่างเต็มที่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกไว้วางใจพรรคประชาชน นายกจักรพันธ์หมายเลขสองนายกจักรพันธ์หมายเลขสองนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ต้องกราบขออภัยถ้าอยู่ด้วยกันได้ไม่นานมากแต่ วันที่ยี่สิบเจ็ดตลาดนัดศรีเมืองกลับมาอีกทีนึงครับว่าไงครับลูกเพิ่งเลิกเรียนเหรอโอเค จ้าเข้ามาเลยลูก ขอบคุณมาก
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่
อันนี้คือคนที่มารอคุณจิมจักรพันธ์นะคะ แล้วก็ คุณทิมพิธานะคะ
มาอีกแล้วเหรอจ๊ะมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ มาอีกแล้วเหรอจ๊ะ
พี่ปุ้งไปไหนอะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คนนี้สจปากพีนะคะ เขตหนึ่งนะคะ
ครับ
คนแน่นมากเลยนะคะทุกคน
ขอไปรถรถสักครู่นะครับขอไปด้วยนะครับสักครู่นะครับสักครู่เลยนะฮะ
พี่บุ้งพี่บุ้ง
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ถึงใช่ไหมเอาเองไปแจก
วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะมาอีกครั้งนะครับที่ตลาดนัดศรีเมืองนะครับไปพบกันที่ตลาดนัดศรีเมืองในช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีทั้งธนาธรนะครับและแกนนำต่างๆนะครับ
ผู้สูงอายุด้วยนะครับระวังเด็กเล็กด้วยครับ
มาเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด
สามคนเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
สถานที่นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแกนนำพรรคประชาชนนะครับจะมาอีกครั้งนะครับที่ตลาดนัดศรีเมืองนะครับตลาดนัดศรีเมืองเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับหรือสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเจอกับพวกเราอีกครั้งครับพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนจะมีแกนนำมาหลายท่านนะครับอาทิเช่นครับคุณธนาธรนะครับ
ทุกท่านมากเลยครับ เดินครับเดิน ระวังคนถอยหลังนะ
โอ้โดนกูโอ้โดนกูได้สักรูปหรือยังวะเนี่ย โอ้ตายแล้วร้อน เยอะ เยอะมาก
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะ เอฟ ซี อบจ
อันนี้เป็นโดรนของทีมงานนะคะ
เข้าคูหากาเบอร์สองนะครับฝากด้วยฝากพวกเราพรรคประชาชนไว้ด้วยนะครับเข้าคูหากาเบอร์สอง ขยับหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน่อยนะครับ
เปิดทางหน่อยนะคะเปิดทางหน่อยนะคะ
เปิดทางหน่อยนะครับ
เปิดทางหน่อยนะคะรถติดนะคะเปิดทางหน่อย
นะครับ
วันนี้ใครเข้าไม่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เจอกันอีกครั้งนะครับที่ตลาดนัดศรีเมืองนะครับที่ตลาดนัดศรีเมืองคุณพิธาจะมาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เรามีนัดกันนะครับและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ จะมาอีกครั้งนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตลาดนัดศรีเมืองนะครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะ
อ๋อโดนฉัน
ขอทางหน่อยนะครับขอทางให้เดินหน่อยนะครับขอทางนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หน่อยนะครับได้ได้เจอทุกคนนะครับ
กลับวันนี้แต่เดี๋ยววันจันทร์สัญญาว่าจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวกลับมาอีก สวัสดีชาวนครนายกทุกท่านครับสวัสดีทุกท่าน ขอให้มีความสุขในวันที่แดดร่มลมตกแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มากับนายกทีมนายกอบจคนปัจจุบันหมายเลขสองหมายเลขสอง
ไม่ได้ยิน
มอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ระวังนะเบี่ยงซ้ายจ้าเบี่ยงซ้าย
ที่ยี่สิบเจ็ดมาอีกครั้งนึงครับผม
ก็เข้าไม่ถึง ก็เข้าไม่ถึง เออ
หม้อร้อนนะครับระวังหม้อนะครับ
ได้สักช็อตหรือยัง เดี๋ยวค่อยไปถ่าย ที่งานเราก็ได้
ไม่ไปไม่ไปแล้ว
มหาประชาชนเยอะมากค่ะตอนนี้นะสวนหลวงรเก้า
เออ
มวลมหาประชาชนเยอะมากค่ะตอนนี้
เออไม่ไหวแล้ว
โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ
กันไม่ไหว
โอเค
ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
รอบนึง
ที่บกเมือง
ตลาดนัดสีเมือง
ธนาธรก็มาไอติมก็มา แล้วก็คุณทิมพิธาก็มานะคะ
มาค่ะปลาสายใหญ่ที่ตลาดนัดสีเมืองนะคะ
ตั้งแต่
ทุ่มครึ่งเป็นไปต้นไปแต่
ที่ที่บขสเก่านะคะ
โอเควันที่ยี่สิบเจ็ดสัญญาค่ะ คุณพิธามาแน่นอน ธนาธร
แล้วก็คุณกัญญาแล้วก็คุณพิธานะคะ
นครนายกต้องไปต่อค่ะนครนายกต้องไปต่อ
สีเมืองวันจันทร์ได้วันจันทร์เดี๋ยวยี่สิบเจ็ดกลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตามดูในโซเชียลได้ครับเดี๋ยวจะนัดกันอีกทีหนึ่งว่ากี่โมงเมื่อไหร่ตลาดนัดสีเมืองตลาดสีเมืองวันจันทร์มาเจอกันนะ โอเคขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ สี่ปีต่อไปจากนี้เป็นการประสานงาน กันระหว่างนายกจักรพันธ์กับพรรคประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนายกจักรพันธ์กับพรรคประชาชน
ขยับหน่อยนะครับ ขยับหน่อยนะมอเตอร์ไซค์ขอโทษด้วยนะมอเตอร์ไซค์นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมนะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งเลือกเบอร์สองครับการนายกจิมเบอร์สองสจเบอร์สองครับ
หนึ่งกุมภาเข้าคูหากาเบอร์สองนะคะ
เออเยี่ยม ผู้ช่วยหาเสียงฉัน
จักรพันธ์สานฝันให้จริงๆนะคะทุกคน เข้าคูหากาเบอร์สอง
หลังจากวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเรามีนัดกับปลาสายใหญ่ครับที่ตลาดนัดศรีเมืองนะครับตลาดนัดศรีเมือง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเจอครับพรรคประชาชนแกนนำเราหลายหลายหลายท่านนะจะมานะจะมา
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ในวันนั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์สองนะครับเข้าคูหากาเบอร์สองกาเบอร์สองจำไว้ให้มั่นจำไว้ให้มั่นกาเบอร์สองเลือกจิมจักรพันธ์พรรคประชาชนจิมจักรพันธ์พรรคประชาชนสจวิศวัตรก็พรรคประชาชนนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับ ขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยนะ
ฝากเบอร์สองด้วยนะคะ จักรพันธ์สานฝันจริงๆนะคะ
เจอหน้ากันวันนี้แล้วจำให้มั่นนะครับเบอร์สองนะครับเจอหน้ากันวันนี้ต้องเอาไว้ว่าเบอร์สองเบอร์สองนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องจำเอาไว้นะครับวันนี้ทิมพิธามาตลาดตลาดเริ่มแตกแล้วตลาดเริ่มแตกขอให้พี่น้องจำเบอร์สองไว้ให้ขึ้นใจเข้าคูหานะครับกาเบอร์สองนะครับ
แบกเลยค่ะแบกเลยค่ะ แบกเลยค่ะแบกเลยค่ะ
เราจะโดนลุมกันอยู่ตรงนี้ พิธาตลาดแตก
ขออภัยนะครับรถเข้าซ้ายนะ
เอ้าเจ๋งมันไม่บินโดรน
เจ๋งไม่ได้บินโดรนเจ๋ง ถ่ายแล้วแบบทางเลยนะคะ
พี่น้องขยับรถหน่อยครับรถมารถด้านหลังมานะครับขยับหน่อยนะครับขยับให้รถผ่านหน่อยนะครับ ขยับให้รถผ่านหน่อยนะครับ ครับพี่น้องนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขยับให้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน่อยนะ
พอดีเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งชูสองนิ้วด้วยครับ ชูสูงสูงครับ
ที่บขสเก่า
ขออภัย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดปลาสายใหญ่ค่ะ
เราพบกันอีกครั้งเราในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คุณพิธาจะมาอีกครั้งนะครับปราศรัยใหญ่ครับ คุณธนาธรก็มานะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เจอกันอีกครั้งนะครับ กับพรรคประชาชนนะครับ กับพรรคประชาชน วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับข้างนะครับ อาจจะเข้าไม่ถึงทุกคนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
เด็กประถมมัธยมว่าไงครับ
ถ่ายรูปแล้วหนึ่งกุมภาพันธ์เบอร์สองเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วหนึ่งกุมภาพันธ์เบอร์สองเลยนะคะ
ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวกลัวเทหมด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเยี่ยมมากเยี่ยมมากน่ารักมากเลย
ไปถ่ายไปได้เลยครับเข้ามาเซลฟี่เข้ามา
แกบอกว่าแกถ้า ถ้าแกถ้านายกจิมได้แกจะมาเป็นทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยว
นะ เดี๋ยวจะหาว่าเอียงลำเอียงมาจากฝั่งซ้ายนะครับขอหมายเลขสองให้กับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วกาเบอร์สองเลยนะคะ
ช่วยหาเสียงพิมพ์กับนายกพิมพ์เข้ามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มาไว้เลย
เลขสองเลขสองชูเลขสองด้วยค่ะ ชูเลขสองชูเลขสอง
ขอบคุณมาก ครับ บ้านปลอดภัยอย่าลืมทำกันบ้านนะ สวัสดีฝั่งซ้ายสวัสดีฝั่งขวาสวัสดีหมาล่าปลาไข่
เบอร์สองเลยนะคะฝากเบอร์สองเลยนะคะ
หนูไปแจกเป็นพับด้วยนะอย่ามัวแต่ถ่ายรูป
เขาแจกกันหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาจากเพจพักได้เลยนะจ๊ะเข้ามาครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับก็
พวกเราแกนนำพรรคประชาชน
เลขสองด้วยเลขสองด้วยเลขสองด้วยแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะมีปราศรัยใหญ่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเข้ามาครับ
ที่ตลาด ตลาดเปิดท้ายศรีเมืองนะครับ ตลาดเปิดท้ายศรีเมือง ขอให้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ กล้องไหนครับอ๋อเราใช้อย่างนี้เหรอ ปึ๊บได้ไหม ได้แล้วนี่ได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ส้มนครนายกอร่อยมากอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม นะครับ
ตาแขกด้วยตา
เดี๋ยวลูก
เบอร์สองด้วยค่ะเบอร์สองด้วยค่ะ ชูสองนิ้วหน่อยค่ะ
เบอร์สอง
โอเคขอบคุณค่ะ จำได้ไหม
ใช้พวกท่านนะครับประชาชนอยู่เป็นเจ้านายพวกเรานะครับประชาชนต้องเป็นเจ้านายพวกเรา นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับเข้า หากาเบอร์สองนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวต้องขออำลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันจันทร์กลับมา
ท่านใดจะถ่ายรูปเข้าไปเลยนะ สุดท้ายนะครับ ยังไงนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เข้าเลือกตั้งนะครับเลือกตั้ง นายกอบจฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับกับจิมจักรพันธ์เบอร์สองสจวิศวัตรเบอร์สองนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะ
อาจารย์อาจารย์มาเชิญค่ะ
ขอขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยนะฮะ
ร้านไหนครับอาจารย์
ขอทางหน่อยนะขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะ
หนูถอยก่อนดีกว่า
หลบหลบทางให้มอเตอร์ไซค์หน่อยนะหลบทางให้มอเตอร์ไซค์หน่อย
ระวังคนชน
เด็กเยอะเกิน
โทษทีค่ะ โทษทีนะคะ
ขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยนะ
ค่ะฝากเบอร์สองเลยนะคะ
ขยับนิดนึงนะครับขยับนิดนึงนะครับ
พี่เขาจะเดินมาถึงนี่ไหมคะ
เดินค่ะเดิน
ขยับหน่อยนะครับขยับเดินหน่อยนะครับขยับหน่อยนะ ขออภัยนะครับขยับหน่อยขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับ ขออภัยพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับขออภัยด้วย
ต้องถ่ายกับซุปตาแล้วขอยกก่อน
ได้ไหมเอ่ย
แล้ว
นะครับ
ขอถ่ายรูป
อายุจะรู้นะครับ
ขอรูปขอรูปขอรูป
ขอมองกล้องใหญ่หน่อยนะมองกล้องใหญ่ทุกคน
ข้างหน้าข้างหน้าย่อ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 ครับ แม็ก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 
ทุกคนดูสองนิ้วมองกล้องหน่อยนะครับ
โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับ
ร้อนมาก
วันที่ยี่สิบเจ็ดเรามีนัดกันอีกครั้งนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับเรามีนัดกันอีกครั้ง
ได้โบชัวร์ยังคะ
ปลาสายใหญ่
ได้โบชัวร์ยังคะ
ที่ตลาดนัดศรีเมือง
จำได้
เอาหน่อยเข้าไปฝากด้วยนะคะส่งไลน์หน่อย
เราเดินทางไปที่ริมน้ำริเวอร์ไซด์นะริมน้ำริเวอร์ไซด์ ไปส่งคุณพิธานะครับเราไปที่ริมน้ำริเวอร์ไซด์ต่อเรามี
ไปริมน้ำค่ะ เวทีปราศัยอยู่ริมน้ำ
หนึ่งกุมภากาเบอร์สองเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วอย่าลืมกาเบอร์สองวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ
แสดงว่า มันเลยกำหนด
ปลาสายใหญ่ปลาสายใหญ่นะคะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า